ความเข้าใจผิดเรื่องกรรมสามแบบที่อริยบุคคลจะต้องละได้ ภิกขุทั้งหลาย ลัทธิสามลัทธิเหล่านี้มีอยู่ เป็นลัทธิซึ่งแม้พวกบัณฑิตจะพากันไตร่ตรอง จะหยิบขึ้นตรวจสอบ จะหยิบขึ้นวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไร แม้จะบิดผันกันมาอย่างไร ก็ชวนให้น้อมไป เพื่อการไม่ประกอบกรรมที่ดีงามอยู่นั่นเอง ภิกขุทั้งหลาย ลัทธิสามลัทธินั้นเป็นอย่างไรเล่า สามลัทธิคือ หนึ่ง สมณะและพราหมณ์บางพวก มีถ้อยคำและความเห็นว่า บุรุษบุคคลใดๆก็ตาม ที่ได้รับสุข รับทุกข์ หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้นเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อน ดังนี้ สอง สมณะและพราหมณ์บางพวก มีถ้อยคำและความเห็นว่า บุรุษบุคคลใดๆก็ตาม ที่ได้รับสุข รับทุกข์ หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้น เป็นเพราะการบันดาลของเจ้าเป็นนาย ดังนี้ สาม สมณะและพราหมณ์บางพวก มีถ้อยคำและความเห็นว่า บุรุษบุคคลใดๆก็ตาม ที่ได้รับสุข รับทุกข์ หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลย ดังนี้ เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดจากกรรมเก่าอย่างเดียว ภิกขุทั้งหลาย ในบรรดาลัทธิทั้งสามนั้น สมณพราหมณ์พวกใด มีถ้อยคำและความเห็นว่า บุคคลได้รับสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ เพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อนอย่างเดียวมีอยู่ เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้น แล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้ว เรากล่าวกับเขาว่า ถ้ากระนั้น คนที่ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดพรหมจรรย์ พูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดยุให้แตกกัน พูดเพ้อเจ้อ มีใจละโมบเพ่งเล็ง มีใจพยาบาท มีความเห็นวิปริตเหล่านี้ อย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นก็ต้องเป็นเพราะกรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อน เมื่อมัวแต่ถือเอากรรมที่ทำไว้แต่ปางก่อน มาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้ว คนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำ หรือความพยายามทำในข้อที่ว่า สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไป เมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้ว คนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้น ก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่า เป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ ดังนี้ เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดจากเทพเจ้าบันดาลให้ ภิกขุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้งสามนั้น สมณพราหมณ์พวกใด มีถ้อยคำและความเห็นว่า บุคคลได้รับสุขหรือทุกข์หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้น เป็นเพราะอิศวรเนรมิตให้ดังนี้มีอยู่ เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้ว เรากล่าวกับเขาว่า ถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดพรหมจรรย์ พูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดยุให้แตกกัน พูดเพ้อเจ้อ มีใจละโมบเพ่งเล็ง มีใจพยาบาท มีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ นั่นก็ต้องเป็นเพราะการเนรมิตของอิศวรด้วย เมื่อมัวแต่ถือเอาการเนรมิตของอิศวรมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้ว คนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำ หรือความพยายามทำในข้อที่ว่า สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไป เมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้ว คนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้น ก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ ดังนี้ เชื่อว่าสุขและทุกข์เกิดขึ้นเองลอยๆ ไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย ภิกขุทั้งหลายในบรรดาลัทธิทั้งสามนั้นสมณพราหมณ์พวกใด มีถ้อยคำและความเห็นว่า บุคคลได้รับสุขหรือทุกข์ หรือไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ ทั้งหมดนั้นไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยดังนี้มีอยู่ เราเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่านั้นแล้วสอบถามความที่เขายังยืนยันอยู่ดังนั้นแล้ว เรากล่าวกับเขาว่า ถ้ากระนั้นคนที่ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดพรหมจรรย์ พูดเท็จ พูดคำหยาบพูดยุให้แตกกัน พูดเพ้อเจ้อ มีใจละโมบเพ่งเล็งมีใจพยาบาท มีความเห็นวิปริตเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ นั่นก็ต้องไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยด้วย เมื่อมัวแต่ถือเอาความไม่มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยเลยมาเป็นสาระสำคัญดังนี้แล้ว คนเหล่านั้นก็ไม่มีความอยากทำ หรือความพยายามทำในข้อที่ว่า สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้ไม่ควรทำอีกต่อไป เมื่อกรณียกิจและอกรณียกิจไม่ถูกทำหรือถูกละเว้นให้จริงๆจังๆกันแล้ว คนพวกที่ไม่มีสติคุ้มครองตนเหล่านั้น ก็ไม่มีอะไรที่จะมาเรียกตนว่าเป็นสมณะอย่างชอบธรรมได้ ดังนี้